กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับซ่องเอื้อยลาดดาน้องรุ่งพี่น้องเอ้ย คือเก่ามื้อนี้ก็ดี อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด บ่ได้ไปหาอยู่หากินหาเล่นหาเที่ยวทางใดดอก มะม่วงเฮานี่บ่ต้องย่างโคตรน้ำมาแหละเนาะมันจับเลยแหละ <coughs> มันจับแล้วมะม่วงนี่ก็ดี กาสิพาเข้าครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละตามวิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาเฮา เฮือนติดถนนหนทางมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะรถรางก็สิหลายแหน่จักหน่อย แล้วก็สิหนวกหูแหน่จักหน่อยบางทีเสียงรถมันดังเด้ <coughs> รถบางคันมันแล่นดังมันแล่นไวแล้วก็รถใหญ่เนาะส่วนมากนะเสียงดังน่ะคือรถใหญ่ เป็นรถบรรทุกนั่นแหละ บางที ตู้คอนเทนเนอร์หั้นนะ มันเปิดฝากระโปรงไว้ข้างหลังอะนะมันบ่ปิดอะนะพี่น้องเอ้ยมันก็ดังบลึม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 ไป อืม รถแก่สร้างติอันนี้ <coughs> ฝนตกสองเทื่อได้เมื่อคืนนี้พี่น้อง สิหลับแล้วลูกชายเรา นอนกินนมตายผีผีอยู่
สิตำแจ่วหมากเล่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวคือเก่านี่เลย แจ่วหมากเล่นเฮาก็มีหมักพริก พริกเขาย่างเรียบร้อยแล้วหมักเล่นหมักเล่นเขาย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ต้นหอมผักชี มาตำแจ่วหมากเล่นนี่แหละ กินข้าวเช้าเนาะ ตำหมักพริกแหลกใส่หมักเล่นมานะ แจ่วหมากเล่น แจ่วหมากเล่นบ้านเฮาก็สิแบบนี้แหละ ใส่ต้นหอมลงไปกับบัดนี้ตำแหลกนะ ปรุงก่อนพี่น้องเลย น้ำปลา เป็นนัว น้ำปลาแดก เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แจ่วหมากเล่นเฮา มันสิเป็นปิ้งไก่ ผัดปลาดุก อืมกินกับข้าวเจ้าได้เนาะคือสิแซ่บผัดปลาดุกนี่ มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
คือแดงครับนะ
จัก ขามันแดงโทรศัพท์เฮาบ่น่ะฮะ กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ วันฝนตก อากาศเย็น ซื้อปลาดุกมาผัดกินเองนะจากหมู
จูนแต่ก็อยู่ปิ้งไก่
อุ่นเลยเด้มันเย็นเลยเลย
มีบ้านเรือนนะบ่ได้นะ
ไปเลยพี่น้อง
แกงหรือผัดนั่นนี่
ผัด
ซุปหรือบ่ปลาดุกเธอนี่เนาะ
ผัดปลาดุก ซื้อมาผัดกินเองเลยกับเกลือ หมูข้าวเจ้าโอ้ย
มันคือใส่ปลาดุกหลายแท้
หาพันนะ
อืม อืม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 หกเจ็ดตอน
อืม ก็คือประมาณของผมอ่ะ
อืม แกงบักเล่นมันก็น้ำลาย ขายเห็ดไหนหมอนี่นะมื้อนี้
ไป เนาะ
อืม หมอเผาตรงนี่นะ
แหลกกันเลย
อืม อืม มาแล้ว คือซอยห้าพัน บวงสดกินแล้วนะ ไปสอบมึงลูกยันลูกมัน ตื่น
ตื่นหายแล้วแหละ ขึ้นรถบ่
หืม รับก่อน แล้วก็ จะไปกินอยู่บึง
จะคือจะได้มี เข้าไป
หรือพี่ช้างคน
คนยังไม่ได้เขา
พูดแล้ว คุณหน้าคุณตาหลายคน เขาสอดกัน
เขายันบ่มีดอกเขาสอดกินเบิดอ่ะ
ว่ามันเหลือไหมครับ
มันคือแถวบ้านมันคือ น้องรวมนะ มันก็สิสอดไปทางนี้มันก็ได้กิน อันนี้ก็ น้องรวมอยู่ว่าเขาลักสอดกินไปแล้ว มันเหลือดอกเขามันตายไปกิน เห็นบอกเขาผ่าบ้าน น้องซินนะ มาลองหา
หืม
มาลองหา ผ่าป่า
มีบ่
อืม เหมือนแบบรู้แต่กระซาม แต่กระซามน้อย ซามเขาใส่เห็ดดูเห็ดกิน เต็มกระซาม ปลาเป็นหยัง
อยู่บ่อนใด
สะดุ้ง จักแหละอยู่ในบ้านเขาให้ไหนวะ น้องรวม
คือได้ยินเสียงแง่
แถวบ้านเฮาน่ะ ตึกน้องรวมมันพอตึกอยู่ ปลามันน่ะ มันบ่คือทางนี้ มันยากเขาสิได้ปลา เขากินเบิด
สิบ่ได้ป่นบ่
อืม มันดังสามสิบไปเขาเลยปนขาดทุน
น้ำสามสิบก็บ่ลงเพราะมันเนาะ
แต่นั้นมันก็มุ้ยแล้วบ่
อืม
น้องไปลงหน่อยเขาก็ยังไม่ได้ลงหรอกว่า เขาผ่าป่า
เดี๋ยวนี้
อืมถูกไป เอิ้นน้องก็
น้องอีงุม
น้องงง เขาผ่าน้องหลังค่ะ งูหางไป ดังสามสิบค่ะ ไปผ่าปลาปีนั้นน้องนั่นก็
น้องอีดำ
น้องอีดำ น้องดินดำ มึงจะบอกสื่อดินดำนะ เขาเอิ้นน้องดินดำตัวว่าน้องอีดำโอ้ นี่เป็นคนใหญ่ตัวหนึ่งบอก
ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาดุกใหญ่
คนเอาแหงสอนหยาดดังหาพันมันจะไปได้ปลาขอปลาขอใหญ่ต่ำแกงตัวนึง
อืม
พวกตึกแฮมาแต่ถ้ากันอยู่หลุมค่ะมันขึ้นมาเท่านี้เดียว จะขายหมอเลยเหรอ
สิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ด แล้ววันสิบสอง
เอาที่สิบพันว่า ขออีกแน่ว่ะ ลาแหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะกินเพลินมันแซ่บแห้งแจ่วหมากเล่นอื้อ เข้ากันคัก
กินกินกิน
อืม
ตึกไป
เข้ากันคักเลยสิห่อไปกินตึกปลาพี่น้องเอ้ย
จะจะได้หรือเปล่า
อืม
บายดี
สำบายดีสำบายดี